ชื่อเดียค่ะ
ชื่ออุ๋มค่ะ
Jolion Sport นะคะตัว All Black เดิมอะต้องบอกว่าจริงๆอะดูตัว Ultra มาก่อนค่ะแล้วก็จองตัว Ultra แต่ว่าเห็นว่ามันจะมีตัวออกใหม่ก็เลยรอดูตัวสปอร์ตแล้วพอเห็นดีไซน์อะก็เลยตัดสินใจเลือก ตัวสปอร์ตเพราะว่าดีไซน์ล้วนๆเลยค่ะ จริงๆเจอรถขับผ่านตามถนนมากกว่าค่ะแล้วก็สนใจว่าทำไมดีไซน์มันดูสวยก็เลยไปตามหาว่าเออมันมีรุ่นอะไรบ้าง อะไรแบบนี้ค่ะจริงๆดูตัวแรกเลยคือตัว เอส ซิก พอเห็นมันมีมันสนใจในตัวของ พี เอช อี วี ค่ะแต่พอมันลอง test แล้วมันมันใหญ่กว่าตัวไปเยอะอะค่ะ หลักๆก็ดีไซน์ค่ะทั้งข้างในข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวฟังก์ชันที่ให้มาก็ถ้าเทียบกับราคาค่ะก็ถือว่าคุ้มดูดูแล้วด้วยเหมือนกันไป test มาแล้วค่ะแต่ว่าก็ก็ยังชอบโจอยู่มันดูมันดูเด็กกว่าด้วย <laughs> ความกว้างใช่ค่ะแล้วก็เบาะหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าพอนั่งแล้วแล้วมันโอเคกว่า
ก่อนหน้านี้ไม่ไม่เคยรู้จักค่ะเพราะมันเป็นแบรนด์จีนแต่ว่าพี่เดียชอบสนใจอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเอ่อเห็นเห็นรูปลักษณ์มันสวยก็ก็พอไปศึกษามันก็ก็รู้สึกว่ามันก็น่าใช้อยู่นี่
ก็อีกอย่างก็คือพอประกันตัวรถห้าปีอย่างเงี้ยค่ะประกันไฮบริดแปดปีก็คิดว่า
<laughs>
น่าจะคุ้มเหมือนกันถึงมีปัญหาก็ยังมีศูนย์รองรับ
อืม ค่ะ
ก็จริงๆถึงจะเป็นแบรนด์จีนแต่ค่อนข้างมั่นใจในตัวแบรนด์ค่ะเพราะว่ามีค่า service ฟรีมีประกันตัวรถค่อนข้างจะครบนะคะแล้วก็ให้ประกันในระยะยาว
อืม ค่ะ
ก็ถ้าเกิดสนใจนะคะก็ มาดูรถมาลองขับดูนะคะเผื่อจะชอบเนาะสนใจติดต่อน้องกล้วยก็ได้ค่ะ <laughs> ก็ถ้าสนใจนะคะลองมา test drive ได้ที่ GWM ชูเกียรติหาดใหญ่ค่ะ